นะครับเลือกสมบัติกาญจนวัฒนา อดีตสจ.4 สมัย อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ เข้าคูหากาเบอร์อะไร ดังๆสักหน่อย อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกราบเรียนพี่น้องนะครับชาวบ้านไร่โคกสูงที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ต้องขอกราบขออภัยครับเสียงรบกวนไปมากนะครับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
วันนี้ผู้สมัครสส พรรคชาติพัฒนากล้า
บอกแต่ฉัน ที่ช่วยอะไรได้
สมบัติกาญจนวัฒนา
จะกินเขาหรือว่าจะมาร้องเพลง
สมบัติกาญจนวัฒนาเบอร์ 4เบอร์ 4 ครับ
เราเป็นกันเองได้ไม่ต้องเกรงใจกัน
ครับสวัสดีครับฝากด้วยนะ
คนกันเอง ยาโมคือโซ่ทองคล้องดวงใจ
1 2 3ครับกราบเรียนครับพี่น้อง
จะทำอะไรให้มีความรักสามัคคี
ด้วยนะครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้
มาทั่วมาร่วมสร้างความดี
ทางอสม มากับทีมงานนะครับได้มาเคาะประตู
มาทั่วมาสร้างมิตรไมตรี
หน้าบ้านท่านนะครับ
เพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเองเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเอง
ได้มากราบขอคะแนน ในวันอาทิตย์คนที่มากด้วยประสบการณ์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ เบอร์4ครับเบอร์4พรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์14นะครับ วันอาทิตย์ที่14พฤษภาคมนี้
หลวงพ่อคูณคือศูนย์รวมจิตใจ ท่านสอนเราให้รู้จักเสียสละ ให้สร้างประโยชน์ทำความดีมีธรรมะ ท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียนท่านสร้างพระสอนให้เราลดละไม่ยึดติดกับสิ่งใดให้แต่สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม
ที่น่ารักนะครับวันนี้ ทีมงาน พรรคชาติพัฒนากล้า นำโดยท่านสมบัติกาญจนวัฒนาได้พาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยังหล่อเหมือนเดิมดูไงก็ไม่แก่ โอ้ยตั้งแต่ ผมเป็นอบตสมัยแรก ดังหน่อย ดังกว่านี้สักหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณยายคุณยายจ๋า เดี๋ยวมาพาท่านสสไปพบกับคุณยายเลยค่ะ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
ขอบคุณ ชาวบ้านไร่โคกสูง ที่เคารพทุกท่าน
บอกแต่ฉัน
วันนี้ทีมงานของพรรคชาติพัฒนากล้า
ที่ช่วยอะไรได้ จะกินเขาหรือว่าจะมาร้องเพลง
ได้มาเคาะประตูได้มากราบ
เราเป็นกันเองได้ไม่ต้องเกรงใจกัน
ถึงหน้าบ้านท่านครับคุณตาคุณยายครับวันนี้ต้องกราบขออภัยครับเสียงอาจจะรบกวนนะครับ
คนกันเอง
กราบเรียนครับพี่น้องชาวบ้านไร่โคกสูงที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านสมบัติ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ที่เที่ยวก็เที่ยวแบบยูเนสโก
ฝากนะครับคุณยายนี่ผมพาท่านสส
เขาอีโตจีโอพาร์คอยากเชิญข้ามทะเลสอพอเมืองสีคิ้วสูงเนิ
มาหานะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ทีมงานของโคราชพรรคชาติพัฒนานะครับ
นเฉลิมพระเกียรติพิมายมีค่าเหลือเกิน
วันนี้ ต้องขอบคุณอสมทุกท่านครับขอบคุณอสมทุกท่าน
จะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารย ธรรม จะมาเที่ยวก็เชิญแหล่งอารย
ที่มาอำนวยความสะดวกเข้าซอยทุกซอยนะครับมาเคาะประตูหน้าบ้านท่าน
ธรรม
คนนี้ครับเดี๋ยวคนนี้เบอร์ 4จับให้แม่นๆครับจับให้แม่นเลย
เบอร์ 4อย่างเดียวค่ะเบอร์
ครับ
4
กราบเรียนครับพี่น้องนะครับ ชาวบ้านไร่โคกสูงที่น่ารักทุกท่านครับ นี่ครับท่านสมบัติฝากนะครับเด้อฝากด้วยนะครับแม่นจำให้ขึ้นใจเลยครับเด้อ
จงภูมิใจในถิ่นไดโนเสาร์จงภูมิใจที่เขาใหญ่คือมรดกโลก
ถ้าเรียกสสเรียกเบอร์ 4จะเรียกพรรคสวัสดีครับสวัสดีครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ทั้งป่าสงวนชีวมณฑลสแกราช
ได้อยู่ไหมสวัสดีครับคุณตา
ศูนย์วิจัยรักษาป่าของชาติยูเนสโกประกาศโคราชดีเด่นด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
สวัสดีครับท่านกำนันครับสวัสดีครับ พี่น้อง เนี่ยเบอร์ 4ยายเบอร์ 4นะครับเด้อจำให้แม่นๆครับนี่คนนี้นี่ตัวจริงเสียงจริงเลยวันนี้สวัสดีครับคุณป้าคุณตาคุณยายที่เคารพรักทุกท่านครับนี่คือทีมงานของโคราชเลยครับวันนี้เดี๋ยวท่านสสยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน
โอ้ โหน้องหอมเนาะนี่เนาะ ครับคนนี้ครับเบอร์
บอกเลยฉัน
4 ครับผมเบอร์ 4 ครับเบอร์
ที่ช่วยอะไรได้
4 ครับนี่ครับโอ้ยมาทางนี้ครับนี่
จะกินเขาหรือว่าจะมาร้องเพลง
ท่าน สสมาทางนี้นะครับมาทางนี้เลยครับนะครับสวัสดีครับคุณตาคุณตาจ๋า
เราเป็นกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
นะครับ ได้นะครับโอ้ยนี่ครับนี่เอา
คนกันเอง
วันนี้ต้องขอบคุณอสมทุกท่านครับนี่เบอร์ 4ครับ คนนี้ผู้สมัครตัวจริงเสียงจริงเลยคนนี้นี่ครับจำได้ไหมนะครับดูในมุมเป็นตัวจริงนี่ครับจำได้ไหม ครับ
ยาโมคือโซ่ทองคล้องดวงใจจะทำอะไรให้มีความรักสามัคคี
ต้องอย่างนั้นนะครับ
มาทั่วมารวมสร้างความดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขออนุญาตครับฝากด้วยนะครับ
มาทั่วมาสร้างมิตรไมตรีเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเองเพื่อเป็นศักดิ์ศรีให้คนโคราชบ้านเอง
คนนี้นะครับคนนี้นะครับผู้สมั สสนะครับมาเรียกพรรคเบอร์14นะครับนี่นะครับวันนี้ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ พรรคชาติพัฒนากล้า ครับ วันนี้มาเคาะประตูถึงหน้าบ้านท่านครับเคาะประตูถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้
หลวงพ่อคูณคือศูนย์รวมจิตใจ ท่านสอนเราให้รู้จักเสียสละ ให้สร้างประโยชน์ทำความดีมีธรรมะ ท่านสร้างโรงพยาบาลท่านสร้างโรงเรียนท่านสร้างพระสอนให้เราลดละไม่ยึดติดกับสิ่งใด แต่สิ่งดีงามเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวม
เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเข้าคูหาท่านจะได้รับบัตร2ใบใบหนึ่งกาสสเขตเลือกสมบัติกาญจนวัฒนาเบอร์ 4อีกใบหนึ่งเลือกสสปาร์ตี้ลิสต์เลือกเบอร์ 14พรรคชาติพัฒนากล้าดังนั้นขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับเลือกนะครับสมบัติกาญจนวัฒนาเบอร์ 4เบอร์ 4เบอร์ 4พี่น้องจะไม่ผิดหวัง
คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน บอกนะฉันที่ช่วยอะไรได้ จะกินเขาหรือว่าจะมาร้องเพลงเราเป็นกันเองนะไม่ต้องเกรงใจกัน คนกันเอง
ช่วยกันประชาสัมพันธ์เอาสมบัติท่านมา เอามาใช้งานเนาะ ขอบคุณมากนะครับต้องขอบคุณ